เป็นร้อยพุ่นแสดงว่าเป็นกลุ่มขนาดใหญ่ แม่นก็ฮะ มีวัตถุดิบที่หาง่ายในชุมชน นะ วัตถุดิบที่เราเอามาย่าปุ๋ยเนี่ยเราบ่ต้องไปซื้อจากนอกชุมชนเราเลยเราหาได้จากชุมชนรายได้มันก็อยู่ในชุมชนของเขานะครับอยู่ในตำบลสว่างอารมณ์ของเขาเนี่ย นะครับ ปุ๋ยของเขาเนี่ย ได้รับมาตรฐานมีคุณภาพอูซื่อเนาะ มีคุณภาพได้รับการรับรองจากอันกรมพัฒนาที่ดินนี่อันนี้เป็นเครดิตเลยนี่นะครับไผ่ถามเขาว่าปุ๋ยเดียวมาใส่นี่มีคุณภาพก็บ่ต้องอู้ครับเปิ่นได้รับการรับรองมาแล้วเนาะตอนนี้มันจะสร้างเครดิตของกลุ่มปุ๋ยให้เขาได้นะครับ มีการรวมหุ้นของมีการรวมหุ้นของสมาชิกนะครับ สมาชิกของเขาเนี่ยมีร้อยกว่าคนแต่หุ้นของเขามีประมาณห้าร้อยกว่าหุ้นเนาะแสดงว่าหนึ่งคนเนี่ยต้องปัจจัยแค่หุ้นเดียวละนะครับเนาะคนไหนอาจจะสองหุ้นห้องสามหุ้นห้องห้าหุ้นห้อง นะครับ มีแบรนด์เป็นของตัวเก่า นะ ปุ๋ยของเขาเป็นจะผลิตมาบ่ได้มีกามีโลโก้บรรจุภัณฑ์อย่างดีเทียบกับอันปุ๋ย ปุ๋ยบนห้องบอกว่า ปุ๋ยปุ๋ยเคมีได้เลยนะครับเทียบกับปุ๋ยเคมีได้เลย มีมาตรฐานหมดทุกอย่างนะครับ สิ่งที่เพิ่มเติมขึ้นมาที่เป็นจุดแข็งนะครับก็คือของเขาเนี่ยดีที่ว่ามี มีผู้นำชุมชนที่มาจากแต่ละหมู่นะครับเข้มแข็งมากผู้นำ นะครับ แล้วมีสมาชิกที่เข้มแข็งตัว นะฮะสมาชิกส่วนใหญ่อ่า